สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
ลำตั้งหวายขอเงินเมียค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่ห้าแปดนะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะแปดแรกใช้ขาขวานะคะ ไปด้านข้างค่ะ เริ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสามค่ะหนึ่งและสองเป็นทิศค่ะ
สามสี่
ย้ำห้าหกเจ็ดแปดแปดสี่ค่ะหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดแปดห้าค่ะแปดสุดท้ายค่ะไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบค่ะ และเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดต่อเลยค่ะหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อค่ะหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดต่อค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบค่ะแล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เพลงนี้เราก็มีอยู่แค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ